สวัสดีครับ วันนี้มีประเด็นน่าสนใจ จากกลุ่มพวกเราจะมายกตัวอย่าง การยักยอกเงินออมเด็กนักเรียน มีทั้งหมด สาม กรณีศึกษา กรณีที่ หนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี กรณีที่ สอง ในจังหวัดพังงา กรณีที่ สาม ในกรุงเทพมหานคร ไปติดตามรับชมกันต่อครับ สำหรับกรณีแรก โครงการออมทรัพย์ของโรงเรียนในจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มต้นโดยมีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ประมาณ เก้าสิบ คนเข้าร่วม โดยครูเป็นผู้รับผิดชอบเก็บเงินสะสมของนักเรียน เพื่อคืนเงินเมื่อจบชั้นป หก ยอดเงินสะสมรวมกว่า เจ็ดแสน บาท แต่เมื่อถึงเวลาคืนเงินในปีนี้ โรงเรียนไม่สามารถจ่ายคืนได้ ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองกว่า ห้าสิบ คนเดือดร้อน จึงมีการร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการเพื่อขอความเป็นธรรม ครูที่รับผิดชอบตกลงว่าจะหาเงินมาคืนแต่ยังไม่มีความชัดเจน ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนขอย้าย ทำให้ผู้ปกครองกังวลว่าเงินอาจไม่ได้คืน เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบและเตรียมเชิญทั้งครูและตัวแทนนักเรียนมาเจรจาในต้นเดือนกันยายน เพื่อหาข้อยุติในการคืนเงิน ในส่วนกรณีที่สอง โรงเรียนอนุบาลช้าง จังหวัดพังงา ได้จัดทำโครงการออมทรัพย์ ออมความดีให้นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสองเก็บออมเงิน แต่ผู้ปกครองกว่า ห้าสิบ คน พบปัญหาบัญชีเงินฝากไม่ตรง และกล่าวโทษครูเจ้าของโครงการนี้ว่ามีการยักยอกเงิน ต่อมาผู้บริหารเทศบาลตั้งคณะกรรมการสอบสวน และรับปากว่าจะคืนเงินภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสอง มีการคืนเงินบางส่วน แต่ยังมียอดค้าง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ที่ผู้ปกครองกว่า หนึ่งร้อย คนยังไม่ได้รับคืน ครูเจ้าของโครงการถูกย้ายไปทำงานที่ไม่เกี่ยวกับการเงิน เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ผู้ปกครองบางคนให้นักเรียนลาออกจากโรงเรียนหรือยกเลิกเรียนพิเศษ ขณะที่รักษาการผู้อำนวยการยืนยันว่าเป็นปัญหาของบุคคล ไม่ใช่ระบบของโรงเรียนทั้งหมด และสุดท้ายกรณีที่ สาม ครูที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลโครงการธนาคารโรงเรียนในกรุงเทพมหานครยักยอกเงินออมของนักเรียน โดยไม่นำเงินเข้าธนาคารตามจำนวนที่แท้จริง และจัดทำเอกสารเพื่อปกปิดการทุจริต ผู้ปกครองเริ่มพบความผิดปกติ เมื่อตรวจสอบยอดเงินในบัญชีของนักเรียนไม่ตรงกับจำนวนที่ฝากไว้ โดยเหตุการณ์นี้คาดว่ามีการยักยอกเงินตั้งแต่ปี สองห้าห้าเจ็ด ถึง สองห้าห้าเก้า ทำให้เกิดการร้องเรียนไปยังผู้ว่ากทม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบ หากพบการกระทำผิด ครูที่เกี่ยวข้องจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย และต้องคืนเงินที่ยักยอกไป บทสรุปกรณีที่หนึ่ง เป็นตัวอย่างของการคอร์รัปชันที่เกิดจากการขาดความซื่อสัตย์และความโปร่งใสของบุคคลที่มีหน้าที่ดูแลทรัพย์สินสาธารณะ นอกจากผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของสังคมแล้ว ยังสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับนักเรียนและครอบครัว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรรีบดำเนินการตรวจสอบและลงโทษอย่างเหมาะสม รวมถึงสร้างระบบควบคุมและตรวจสอบที่เข้มงวดเพื่อลดโอกาสในการเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคต บทสรุปกรณีคอร์รัปชันที่ สอง เป็นตัวอย่างของการขาดระบบตรวจสอบและความโปร่งใสในการจัดการเงิน ซึ่งส่งผลกระทบทั้งต่อโรงเรียน ครู นักเรียน และผู้ปกครอง การแก้ไขปัญหานี้ควรมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงกระบวนการตรวจสอบ การสื่อสารอย่างโปร่งใส และการสร้างความไว้วางใจใหม่ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครอง บทสรุปกรณีที่ สาม การยักยอกเงินในกรณีนี้เกิดจากการที่ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจให้จัดการเงินออมของนักเรียน ใช้ช่องโหว่ในระบบจัดการทางการเงินเพื่อประโยชน์ส่วนตัว การไม่มีระบบควบคุมที่โปร่งใส และมีการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอทำให้เกิดการทุจริตได้ง่าย สุดท้ายนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอตัวอย่างการคอร์รัปชันเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ